Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกระป๋องค่ะใน recap เพลงคงคานะคะของเอวาริน
เขาบอกว่าผลงานชิ้นนี้เป็นเรื่องราวสมมุติทางผู้จัดทำไม่ได้เจตนาลบหลู่ความเชื่อใดๆทั้งยังมีจุดประสงค์เพื่อนำวัฒนธรรมไทยมาประยุกต์ให้ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เนี่ย คือดี
เขาไม่ได้เป็นเรื่องจริงถูกไหม
ใช่เป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาเรื่องราว
เท่าที่เราฟังตอนต้นๆน่ะว่าเขาเหมือนแบบว่าอยู่แบบคอยช่วยคนอะไรมานานแบบว่าแต่เขาก็ยังต้องการความรักอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมใช่ ตัวเขาคือแบบประมาณว่าพระแม่คงคาปลดทุกข์ปลดโศกให้กับคนที่มาลอยกระทงหรืออะไรทุกโศกที่ทุกคนจะมาจะอธิษฐานอะไรอย่างนี้แต่พอฟังไปฟังไปเอ๊ะโดนคำสาปไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่า
อืม อืม โดนลงโทษอ่ะ แต่ก็เขาบอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
มันไม่ใช่เรื่องจริงคือสมมุติไง
แล้วเรื่องจริงของพระแม่คงคาเป็นไง
ไม่รู้
ทำไมพระแม่คงคาถึงอยู่ในน้ำทำไมถึงต้องเป็นคนแบบดูแลแม่น้ำแต่อันนี้เท่าที่เราฟังเมื่อกี้ก็คือเพราะว่าเขาแบบทำผิดเหมือนหลอกผู้ชายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ เพราะจากภาพใช่ไหมจากภาพ
จากภาพด้วยแล้วก็ที่เขาร้องด้วยเขาก็บอกว่าเขาต้องการได้มาเชยชมแล้วก็จะดอมดนจนมึงจะสิ้นกลิ่น
คือเหมือนดูดเลือดไหมดอมลมจนสิ้นกลิ่นดูดให้หายกลิ่นหายอะไรอย่างงี้
เออก็คือแบบ ไม่รู้เขาทำอะไรด้วยวิธีไหนแต่สุดท้ายก็คือเหมือนผู้ชายโดนหลอกมาอะไรเงี้ย
หรือเปล่า
โดนหลอกให้รักหรืออะไรอย่างงี้ป่ะแล้วเขาก็ทำแบบนี้กับคนมาหลายๆคนมากจนแบบถูกลงโทษให้แบบต้องจมอยู่ใต้แม่น้ำ
ต้องจะคิดว่า
แล้วก็แบบเนี่ยที่เป็นภาพแบบมีมือดึงอะไรเงี้ยขึ้นมาไม่ได้ถูกพันธนาการอยู่ในนั้น
จะบอกว่าถ้าทุกคนดูใน description เขาขอบคุณทุกคนที่ทำให้นะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยผู้ร่วมประพันธ์เนื้อเพลงพันดนตรีขับร้องอะไรเห็นป่ะให้ทุกท่านดูดิแต่งแปลงภาษาวางขอบคุณแบบ
คืองานเยอะมากกว่าจะได้เพลงนี้
ดู ใช่แล้วก็บุมชอบช็อตที่มีความหนังตะลุงหนังใหญ่อันนี้บุมก็ไปหาข้อมูลมาบุมก็ไปอ่านของเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนช่างอะทำออกมาให้เขาเลยใช้หนังตะลุงมาเฉิดฉายใน MV จ้างช่างไทยตัวเป็นๆมาทำให้ยิ่งสร้างมูลค่าให้กับผลงานเข้าไปช่างศิลป์น่ะบุมเข้าใจเลยอะ feel ช่างศิลป์เขามาทำนะคะบุมชอบอะไรแบบนี้แล้วก็ภาพแรกก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนัง
เราชอบอันนั้นสุดเลยมันเหมือนแบบว่ามันขึ้นมาเหมือนเป็น end credit ของหนังเรื่องนึงแล้วก็แบบเป็นภาพเมืองเป็นอะไรเงี้ยเรื่องราวมันดูยิ่งใหญ่อะ
นี่แล้วก็มีถ้ำมีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ คือดูแล้วรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในเกมเกมหนึ่ง ที่เราเดี๋ยวเราจะต้องไปผจญภัยในแผ่นดินตรงนี้
ไปผจญภัยว่าเป็นยังไง ใช่ไหมเฮ้ยเริ่มต้นมาเป็นแบบนี้ต้องไปยังไงวะตัวละครต้องเลือกแล้วว่ายังไงนะคะ
<laughs> เหมือนเล่นเซลดาใน Nintendo อ่ะที่มันจะเป็น
เซลดาอ๋อที่เธอเล่นแล้วเราไม่เล่น
ที่เราชอบ คือมันก็จะเป็น map กว้างๆใหญ่ๆอ่ะมันก็ดูเป็นประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นแต่เป็นของไทยเป็นของฝั่งไทยซึ่ง
ถ้ามีเกมอย่างนั้นที่เป็นของไทยก็น่าจะมันนะ
ใช่เรากำลังจะถามว่ามีปะเคยเห็นเนาะเลย MV ที่ว่าเป็นแบบ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น
feel นางเอก MV เลยคือเขาเป็นตัวการ์ตูนอยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆการ์ตูนแนวนี้ก็น่าคล้ายๆกันหมดนะ
เราแย่งไหมเป็นเพลงที่สำหรับบูมชอบอยู่แล้วบูมชอบมากๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าบูมชอบเป็นแนวนี้นะคะเขาบอกว่าเพลงนี้กระแสมาแรงจริงๆติดเทรนด์ทวิตแล้วก็มาแรงใน YouTube ก็จริงอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ MV ที่สื่อออกมาภาพแสงสีเสียงทุกอย่างที่เขาขอบคุณมาคือทำออกมาแล้วดีมากสวยทุกอย่างองค์ประกอบ
แต่เพราะมากนะ
ครบนะมีจังหวะท่อนสวดอะ
ใช่ ตอนท่อนนั้นขึ้นน่ะบทสวดมันคือตอนที่กำลังจะโดนลงโทษป่ะ
แล้วก็จะมีเสียงท่านที่ลงโทษด้วย
คือรู้ได้เลยอะเดาได้เลยว่าต่อไปนี่จะเกิดอะไรขึ้นอะเอาละโดนละจะโดนละ
โดนลงทัน เพราะว่าใช้ชีวิตได้แบบเลื่อยเปื่อยนิดนึงก็จะต้องโดนลงทันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราคิดผิดรู้ผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะโอเค
อืม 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 มาเนื้อร้องดิที่รัก
เนื้อร้องนะคะหากดวงใจที่ยังเธอ
นึกถึงเพลงนี้ป่ะฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
ใจ ไม่ใช่ คือเริ่มคำก็ต้นมันเหมือนกันใช่หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้นฝันที่ครวญลำพังก็ยังคงคาคงคาเหมือนที่เธอบอกค้างคาคือความฝันที่ยังมี
ก็คือแบบ เขาถูกขังไว้ที่ใต้น้ำใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขายังคงแบบโดนคำสาปนี้อยู่เขาก็ไม่สามารถไปทำฝันเขาให้เป็นจริงได้ก็ยังคงคาอยู่
ก็ค้างคาค้างคาอยู่
ยังค้างคาใจอยู่
เออเอ้ยเอ้ยสายนาที
อืม แค่นี้ใครเขาก็ฟังรู้เรื่อง
<laughs> สายนาทีแห่งชีวีนี้ช่างวิกล
สายน้ำของชีวิตนี้ก็คือเขาน่าจะพูดถึงชีวิตตัวเองป่ะ
ใช่
ว่าสายน้ำของชีวิตเขาเนี่ยเส้นทางของชีวิตเขามันดูแบบ
แปลกๆพิลึกวิกลจริตอะไรอย่างงี้ฉันคอยปัดเป่าผู้คนจากพ้นจากทรมานเนี่ย
เออ อันนี้ก็น่าจะหมายถึงว่าเป็น
ใครทำให้คงคาคือเวลาคนเราเนาะพอถึงวันลอยกระทงก็จะต้องเอา
พระแม่คงคาจริงๆอ่า
แต่ปีนี้เราไม่ลอยกระทงเราไม่ลอยกระทงกันหลายปีแล้วนะเราอธิษฐานเอา
เราไม่เคยลอยกับเธอเลยป่ะ
ไม่เคยเลยแต่ฉันเองกลับอ้างว้างผ่านมาชั่วการปัดเป่าทุกข์ให้คนอื่นแต่ตัวเองกลับอ้างว้างอ๋อขอแป๊บนึงนะหรือ
ก็เขาถูกสาปมานานมาก
ใช่ใช่หรือว่าอีกอย่างคือตอนที่เขาอยู่บนโลกมนุษย์เขาเนี่ยทำไม่ดีมาเยอะหรือเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตเดินเลิกสุดท้ายพอโดนสาปปุ๊บลงไปอยู่แม่น้ำคงคาเพื่อให้ทุกคน
แต่เขาดูเหมือนเขาเหมือนไม่ใช่คนธรรมดานะเพราะมันมีท่อนที่บอกว่า
อาจจะเป็นเทวดาหรือเปล่านางฟ้า
เป็นมีมนต์ใช้มนต์สะกดใช้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราอ่านให้จบก่อนเนาะ
อืม อ่า
ดวงใจนี้ยังสถานอีกนานต่อไปเท่าไหร่อีกหนึ่งปรารถนาที่เกินจะไขว่คว้าได้เพียงจมอยู่ใต้ทารา
อืม
ก็คือความรักความ
อ่าก็ตรงตัว
ใช่
ก็ได้แต่จมอยู่ใต้น้ำคิดที่ทำอะไรก็ทำไม่ได้
อาบชโลมวิญญาณชะล้างมลทินเหล่านั้นให้อันตรธาน
ใช้กรรมเนี่ยแหละ
ทุก
ให้
ให้หายไป
วิญญาณทั้งหลายที่เขาทำร้ายมาให้แบบว่าหมดมลทินไป
ใช่ ต่อไปนะคะหลุดพ้นวัฏฏะสงสารไม่ว่าจะดีจะร้ายเท่าไหร่ก็คือหมายถึงให้พ้นหลุดพ้นหากเป็นฉันที่ยังต้องทนชดใช้บ่วงกรรมตราบจนเมื่อใดจากนี้จะขอได้ไหมจะทำในสิ่งที่ยังคงคา
อืม อยากหลุดพ้นจากคำสาปนี้แล้วอยากออกไปทำอะไรตามที่แบบอยากจะทำ
มาจะกล่าวบทไปถึงความช้ำในดวงดาราเหล่าวิญญาณที่ช่างโสภาหากต้องใช้มนตาเพื่อล่อลวงสะกดเสียงจากในแสงชวาลาหน่วงเจ้าเอาไว้อยู่ในอาคมชวาลาแปลว่าเป็นเครื่องไฟชนิดหนึ่งใช้ตั้งหรือแขวนตะเกีย
ก็คงไปตะเกียง
งอะไรประมาณนั้นโอ้ยอยากได้อยากจะเชยชมเก็บไว้ดอมดมจนเจ้าสิ้นกลิ่น
เนี่ยก็คือแบบเหมือนใช้มนตาเนี่ยหลอกผู้ชายมาเออ
เมื่อก่อน ใช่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  ถึงความช้ำก็คือมาจะกล่าวว่าความช้ำในใจของฉันอะเขาอะใช้มนต์สะกดเพื่อล่อลวงมาอะไรประมาณนี้เชยชมให้เขาจน
เออแล้วเราชอบตอนที่บอกว่าดอมดมจนสิ้นกลิ่นนะมันจะมีนางอะไรพวกเนี้ยที่แบบชอบหลอกผู้ชายไป ไม่รู้จำไม่ได้อย่างเช่นเรื่องอะไรจำไม่ได้ละ
เสือสมิง
เออแต่ว่าแบบก็คือหลอกมาอยู่ด้วยแล้วก็เชยชมดอมสิ้นกลิ่นก็คือแบบสิ้นชีวิตอะ
เข้าใจ ใช่
แล้วแต่เขาใช้คำว่าสิ้นกลิ่น
สิ้นกลิ่น
เออ
ก็เหมือนดูดเลือดสูบเลือดสูบเนื้อมา
คนที่แบบว่าร่างกายดีๆก็กลายเป็นผอมซูบอะไรเงี้ยกลิ่นหอมก็แบบไม่มีกลิ่นแล้วอะไรเงี้ย
หอม นะ
หอมปะ
เหม็นเราเล่นเราเล่นอ่ะ
ก็เธอทำแบบนี้กับเราไง
อ๋อ ต่อไปนะอันสมดุลแดนไตรไซต้องห้ามมาละสิภาษาแบบยากอยู่นะ
ดุนแดนไตแดนไตก็คือสามโลกป่ะ ไตก็คือสามไง
ไตรสาม อ๋ออันนี้น่าจะพูดถึงตอนที่องค์ยักษ์หรืออะไรที่จะสาบใช่ไหม
อ๋อคือเขากำลังว่าองค์นี้อยู่
ใช่ ก็คือเหมือนท่านจะมาสาบละ
ก็คือนี่เขา
นี่คือท่อนของท่านใช่เขาจะกำลังจะสาบแล้วว่าเจ้านั้นมันสร้างความปั่นป่วนชิบหายให้กับบ้านเมืองทั้งสามโลก
กำลังด่าอยู่ อ๋อ อ๋อนี่คือท่อนของ
ใช่ท่อนของคนที่จะสาบ
นี่ อ๋อก็คือมึงมาทำให้เสียสมดุลของทั้งสามโลก
ใช่มาปั่นป่วนยุ่มย่ำจนชิ้นหายใช้อำนาจโดยมิชอบจนวอดวาย
อืม
เพียงเพื่อได้เสน่ห์สมลมกามารมมันผู้ใดกล้าดีอยากลองของหวังนึกคองดวงวิญญาณนั่นคนบ้าปิดผนึกไฟราคะไฟตัณหากลับลงสู่ใต้คงคาชั่วนิรันดร์แน่เราถึงบอกว่าคือเขาอาจจะเป็นแบบนางฟ้านางสวรรค์แล้วพอเขาทำแบบเนี้ย
สวยนะ โอ้โห อืม
เขาก็เลยต้องโดนทำให้กลับลงไปสู่อุ้ยเราไม่แน่ใจว่าประวัติเจ้าแม่คงคาเป็นยังไงเลยแต่ว่าอันนี้คือเขา
สรุป เออแต่เขาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่อง
ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
เนี่ยกลับลงสู่ใต้คงคาช่วงนั้นคือพอโดนสาปปุ๊บลงไปอยู่ในที่เย็นๆลงไปอยู่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาถ้าเกิดได้วิญญาณของผู้ชายแล้วแบบทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างงี้ป่าวะนี่กูดูนิยายอะไรมากเกินไปวะ
อาจจะหรือเปล่าสุดเสียงบัญชาสวรรค์ลงทันสลายสิ้นไปพอสิ้นเสียงของเทวดาแล้วสิ้นสลายสิ้นไปเลยไปอยู่ข้างล่างดวงใจเอ๋ยใจถูกซ้ำย่ำยีและโยนทิ้งวิงวอนขอแค่ความรักกลับย้อนมาถูกกัดกินหัวใจสถิตอยู่ท่ามกลางอันธการ
อืม เหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจป่ะถ้าฟังจากประโยคเมื่อกี้เหมือนเขาก็แค่แบบต้องการความรักจากผู้ชายแต่ว่า
ถ้าฟังจากประโยชน์ ไม่มีจริงใจสักคน
ไม่มีจริงใจสุดท้ายเขาต้องใช้มนต์สะกดอะไรอย่างงี้ป่ะก็ไม่รู้
หรือเปล่าคืออยากได้ความรักที่จริงใจแหละเนี่ยเขาบอกว่าสุดท้ายสถิตอยู่ท่ามกลางอันธการความรักอ่ะเขาแค่วิงวอนขอแค่ความรักอ่ะแต่กลับโดนหลอกใช้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อหรือว่าจริงๆแล้วแบบว่าคือเขาแค่ต้องการความรักอย่างที่เธอบอกแล้วก็เหมือนสุดท้ายผู้ชายหักหลัง
ใช่นี่ไง
แล้วเขาก็เลยแบบใช้มนต์ใช้ที่เขามีใช้พลังที่เขามีเนี่ย
ให้ข้าผู้ชาย หวานเสน่ห์
อาจจะทำให้ผู้ชายตายหรือเปล่าแก้แค้นอะไรเงี้ย
ก็ทำให้หลงรักแล้วก็ดูดกลืนกินนั่นแหละตามที่เขาบอก
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าพอมันกลับมาย้อนกัดกินเขาเองอ่ะเขาก็เลยต้องอยู่กับความมืดความเหงาตลอดไปต่อจากนี้บทเพลงของฉันยังขับขานใต้สายศิลาศิลาแปลว่าอะไรวะ
หินเนี่ยเอาไม่คนละศิลาเหรอ
มันเป็นศิลาเนี่ยสายศิลาแปลว่าสายน้ำต่อจากนี้บทเพลงของฉันที่ยังขับขานใต้สายศิลาก็คือสายน้ำทาราน้ำทั้งหลายจะยังกังวานประสานกับสายน้ำตาฉันแทบขาดใจ
อืม ก็คืออยู่ในน้ำอ่ะแล้วก็
ใช่
น้ำในแม่น้ำกับน้ำตาก็รวมกันอืม
รวมกันโดยไม่มีใครรู้เลยว่าคือนั่นคือน้ำตาที่มันจากความทุกข์ทรมานอยากวิงวอนให้เสียงคร่ำครวญลำพึงเหล่านั้นล่องลอยออกไปจะขอสักคนได้ไหมพบเจอฉันทีได้ไหมปลดปล่อยฉันไปจากคำสาปร้าย
อืมอืม อ๋อหรือว่าเงื่อนไขในการล้างคำสาปคือต้องเจอ
ต้องเจอรักจริง
รักแท้ นี่เราเอาจริงตั้งแต่เราดู MV เรานึกถึงหนังเรื่องนี้มากเลยเราว่ามันแบบ
สโนไวท์เหรอ
มันใช่มากเลย
เรื่อง
เรื่องใน Netflix อะที่มันเป็นหนังสั้นเป็นตอนๆอะที่เป็น Love Robot อะไร มันจะมีตอนหนึ่งที่เป็น
น่ะที่เป็นตัวลำ
ตัวที่เป็นทองทอง แล้วก็เจอผู้ชายหักหลังอะไรสักอย่างเออนึก
คล้ายๆกันแบบนั้น
ใช่ พูดแล้วอยากดูเลยตอนเขาเต้น
ทีหลังเนื้อเพลงจบแล้วนะคะ ตอนเนี้ยที่เขาจะมีบทสวดอะโอมอัคคีคงคานังวายโยอาโปธรณีอันนี้เนี่ยจะเป็นบทสวดที่มีจริงๆ ในการสรรเสริญหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะแต่ช็อตนั้นนะทุกคนภาพอะเป็นภาพลำซึ่งเป็นภาพลำที่บรรท่าเป๊ะเพราะบุมเด็กนาฏศิลป์บุมรู้อยู่ใช่ปะภาพลำแต่ละภาพแบบคือมันเป๊ะอะตอนเกี้ยวพาราสีกันโทษนะคือแบบจะได้กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็ ตอนเกี้ยวพาสิจะรำแบบนี้
ใช่เนี่ยจับมือกันประคองกันไปแล้วก็ค่อยๆเดินกันไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นภาพของเด็กนาฏศิลป์ที่แบบภาพเด็กภาพรับลำจริงๆอ่ะซึ่งเขาอ่ะเก็บทุกเม็ดอุ้มหนึ่งชอบ
อ๋อ อืม อืม
MV นี้คืออุ้ยเป็นภาพตอนเกี้ยวพาที่กำลังจะผู้ชายอยากได้รักจริงคือกำลังเกี้ยวพากับผู้ชายสุดท้ายก็โดนผู้ชายทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะเออดีบุมชอบคือแบบเก็บทุกเม็ดอะเงี้ย
อืม อืม ใน description ที่เขาขอบคุณเยอะๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่าแบบกว่าจะออกมาเป็นงานอันนี้ได้เนี่ยมันเยอะมากๆนะกับสิ่งที่ต้องทำหลายหน้าที่หลายบทบาท
ใช่คือเข้าใจเลยว่าตั้งใจที่จะทำ MV นี้ออกมาจริงๆแล้วก็ประสบผลสำเร็จ
คือทุกอย่างก็ถูกต้องตามตำราใช่ป่ะว่าตอนนี้รำตรงท่านี้แล้วก็อย่างตอนหนังก็ให้ช่างจริงๆทำขึ้นมา
ใช่ ใช่ คือการ์ตูนเนี้ยต้องเป็นแอนิเมะที่เขาสร้างขึ้นมาแบบจริงจังแล้วเธอการใช้แอนิเมะขนาดนี้มัน
มันยากไง
ยากขนาดไหนใช่ไหมคะก็ขอชื่นชมทุกอย่างนะคะใน MV นี้คือมัน perfect สำหรับเราแล้วเราชอบความเป็นไทยอยู่แล้วสำหรับบูมบูมชอบมากแล้วบูมอ่ะเอ้ยหว่องเรามาถ่ายเพลงนี้กันคือบูมบอกว่าเออเธอเดี๋ยวเพลง rap พักไว้ก่อนมาถ่ายเพลงนี้กันก่อนเพราะว่ามีแต่คนมาขอ
ชอบเลยนะฟังแล้วคือแบบไม่ใช่แค่เพราะแต่มันดีทุกอย่างรู้ได้เลยว่าแบบว่ามันยากกว่ามันจะออกมาเป็นงานนี้ได้แล้วก็ทุกอย่างลึกคำเคิม
ถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันว่าฝากอะไรไว้หน่อยว่าความรักจริงมันหายากถ้าตามแบบนี้
ไม่รู้ว่ะ
มันยากทุกคนมันไม่ได้อยู่ดีใครมันจะมาหาเจอง่ายๆ
ยากไหม ก็ไม่แน่คนหาเจอเขาก็เจอไงมันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของแต่ละคนเนี่ยคนเจอมันก็ทีเดียวมันก็อาจจะเจอเลยก็ได้คนบางคนก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากมายผ่านความเจ็บปวดอะไรกว่าจะเจอความรักมันอาจจะดวงด้วยนะ
ไปมูกันค่ะทุกคน
แต่สุดท้ายก็ดีที่สุดก็คือรักตัวเองให้ได้ก่อนถ้ารักตัวเองแล้วทุกอย่างยังไงมันก็ดีต่อให้คนอื่นไม่รักเราก็ทำตัวเองให้ดีอยู่ดีใช่ไหม
ถูก อุ้ย <laughs> คำพูดคำจา
คมปะคมปะ
คมปิดให้หน่อยค่ะ ไม่หมายถึงปิดคลิปเร็ว
<laughs> ก็ผิดเนี่ย
เร็วเร็ว
จบแล้วครับคลิปนี้ไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะใครไม่กดก็กดด้วยแล้วก็ใครที่คนที่มาเม้นต์กันว่าแบบคิดถึงผมนะขอบคุณมากๆทุกคนที่ยังแบบว่าติดตามกันนะแล้วก็คิดถึงกันคิดถึงทุกคนเหมือนกันหลังจากนี้จะมาถ่ายให้บ่อยๆนะถึงแม้จะพูดแบบนี้ไปคลิปที่แล้วเมื่อ3
ครับผม
อาทิตย์ที่แล้ว
<laughs> บ๊ายบาย
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับบาย